ครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeFIFA อยู่ผมมิสเตอร์จอนครับวันนี้เราจะมาจัดฟูลทีม 11 ตัวจริงที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการลูกหนังของโลกนั่นเองครับโอ้โหครั้งนี้จะเป็นการจัดทีมจากสถิติที่เคยมีการซื้อขายกันมานะครับจะมีใครบ้างจากทีมไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างไปชมกันเลยถ้าว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของ gaming gear ของคุณกำลังจะสั้นลงผมขอแนะนำร้านขาย gaming gear ที่โคตรจะ RGB ที่นี่เลย gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้า gaming gear ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้นตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้นถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งโกลกันเลยดีกว่าครับ goalkeeper นะครับที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายมานะครับนั่นก็คือคนนี้เลยครับจานลุยจิบุฟฟอนครับย้ายมาจากปาม่ามาร่วมกับทีมม้าลายยูเวนตุสเมื่อปี 2001 ด้วยค่าตัว 33 ล้านปอนด์หรือว่า 53 ล้านยูโรนั่นเองนะครับในตอนนั้นและนี่ก็เป็นสถิติโลกในตำแหน่งของนายประตูจนถึงทุกวันนี้อีกด้วยครับส่วนปีที่แนะนำก็น่าจะเป็น World Best ครับ LP แล้วก็ 06 บอลโลกนั่นเองนะครับสำหรับผมนะส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับจานลุยจิบุฟฟอนแต่ผมจะใช้ LP ในวันนี้ครับมาทางด้านแบ็คขวากันบ้างครับเป็นดานี่อาเวสในสมัยที่ย้ายมาบาร์เซโลนานั่นเองครับกับบาร์เซโลนาเคยจัดการลากดานี่อาเวสมาร่วมทีมต่างดาวจากเซบียาได้สำเร็จเมื่อปี 2008 นั่นเองด้วยค่าตัวสูงถึง 29.5 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและตอนนั้นเป็นสถิติฟูลแบ็กที่แพงที่สุดในโลกอีกด้วยครับปัจจุบันนี้อาเวสก็ได้ย้ายไปอยู่ยูเวนตุสเรียบร้อยนะครับแบบไร้ค่าตัวครับส่วนปีที่แนะนำก็จะเป็น World Best ครับผม 14T EC แล้วก็ 10U นั่นเองครับส่วนครั้งนี้จะขอใช้ 14T นะครับผมขยับมาทางแบ็กซ้ายครับคงไม่พ้นหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อลุคชอนะครับที่ย้ายจากนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมายังโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี 2014 ด้วยค่าตัวถึง 30 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและนี่คือแบ็กซ้ายที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมานั่นเองครับส่วนในเกมก็คงจะไม่พ้น EC ครับน่าจะเป็น stat ที่ดีที่สุดและก็น่าใช้ที่สุดแล้วนะฮะส่วนปี 2016 เนี่ยที่มีในเกมรู้สึกว่า stat ด้อยไปนิดหนึ่งครับส่วนราคา EC ก็ไม่ได้แพงนะสามารถจับต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกเป็น 16 EC แล้วกันครับสำหรับลุคชอมาทางของเซนเตอร์แบ็กที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะฮะเขาจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเฮฮาดาวิดหลุยนั่นเองครับโอ้หนุ่มหน้ามนคนหัวฟูคนนี้ครับค่าตัวสูงถึง 50 ล้านปอนด์นะฮะในสมัยที่ย้ายจากเชลซีไปฝรั่งเศสนะครับไปทีปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อปี 2014 และสุดท้ายปัจจุบันนี้ก็ซื้อคืนกลับมายังสแตมฟอร์ดบริดจ์เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวเพียง 32 ล้านปอนด์เท่านั้นเองส่วนในเกมนะครับปีที่แนะนำก็คงจะเป็น World Best ครับ ก็ ก็คงจะเป็นปีเดียวนอกนั้นก็อย่าไปใช้เลยฮะ <laughs> ส่วนวันนี้ผมขอใช้เป็นปี 16 EC นะครับ ปีที่เขาอยู่ปารีสนั่นเอง มาที่เซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งครับ หนุ่มอนาคตไกลอย่างจอห์นสโตนครับ ย้ายจากเอเวอร์ตันมาร่วมทีมมหาอำนาจการเงินอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวสูงถึง 47.5 ล้านปอนด์เมื่อปี 2016 ที่ผ่านมานี่เองครับ และถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเป็นค่าตัวที่สูงเกินไปเมื่อพิจารณาดูจากชื่อเสียงและชั่วโมงบินแล้วก็ตามครับ แต่ทว่าเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วนะครับผม และถึงแม้ค่าตัวในชีวิตจริงเขาจะสูงก็ตามครับ แต่ในเกมตอนนี้ยัง <laughs> อยู่ในราคาแสนถึง 200,000 เท่านั้นเองครับสำหรับจอห์นสโตนและก็ stat ค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียว เรียกได้ว่านำไปใช้งานจริงแทบจะไม่ได้เลยครับ ส่วนปีที่แนะนำก็คงจะเป็น EC ครับ ถึงจะพอใช้ขึ้นมาหน่อยฮะ ส่วนปีที่อยู่แมนซิตี้เนี่ย ปี 2016 ต้องรออัพ patch นะ ไม่รู้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้เก่งแค่ไหนนะครับสำหรับจอห์นสโตนตัวจริง ก็ผมเลือกเป็น 16 แล้วกันนะครับ ในการใช้งานในคลิปนี้ มาที่กองกลางตัวแรกของเราบ้างนะครับ นั่นก็คือเควินเดอบรอยนั่นเองครับ ย้ายจากวัวบวกไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวสูงถึง 55 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ และแข้งชาวเบลเยียมคนนี้ครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เขาเป็นถึง playmaker ที่ทัพเรือใบขาดไม่ได้เลยทีเดียวครับ ส่วนปีที่แนะนำในเกม FIFA Online 3ก็คือปี EC นี่แหละฮะปีเดียวเลยทีเดียวครับ ที่ผมเห็นว่ามันน่าใช้ที่สุดแล้วครับ และมาที่มิดฟิลด์ที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกตอนนี้นะครับ นั่นคือฮาเมสโรดริเกสนั่นเองครับ ดาวเตะคนนี้ก็แจ้งเกิดในฟุตบอลโลกปี 2014 กับทีมชาติโคลัมเบียนะฮะแล้วก็โชว์ผลงานจนเตะตาเรอัลมาดริดจึงได้ทุ่มเงินซื้อไปถึง 63 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ เพื่อลาก playmaker รายนี้เข้ารังเมื่อปี 2014 แต่ช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแข้งรายนี้จะย้ายไปที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับ และนี่คือมิดฟิลด์ค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนั่นเองครับ ส่วนในเกมมีอยู่ 3 ปีที่แนะนำครับ คือปี EC 14T แล้วก็ 14 บอลโลกนั่นเองครับ ส่วนปีที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือปี EC นะครับ ซึ่งมองจากค่าพลังและก็สไตล์ stat นิสัยแล้วนะฮะ มันดูน่าสนใจเลยทีเดียวครับ มาถึงมิดฟิลด์ตัวที่ 3 กันบ้างครับ นั่นก็คือปอล ป็อกบาครับผู้ครองสถิติค่าตัวแพงที่สุดในโลกในเวลานี้ ได้ย้ายออกจากยูเวนตุสกลับมายังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งเมื่อปี 2016 ที่ผ่านมา โดยค่าตัวสูงถึง 89.3 ล้านปอนด์หรือว่า 105 ล้านยูโรนั่นเองครับ และนี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งดีลที่ผู้คนรอคอยและพูดถึงอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ถึงการย้ายกลับมายังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขา และในเกมก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับปอล ป็อกบาปีที่แนะนำผมก็คงจะเป็นปี World Best ครับ ซึ่งเป็นปีที่ทำได้ทุกอย่างเล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆ ยกเว้นโกลครับ และต่อมาก็คงจะเป็นปี EC ครับผมซึ่งน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยเพิ่มมานิดนึง แล้วก็ stat อะไรเนี่ยมันดูดีมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับปี EC และที่จะแนะนำในปีถัดมาก็คงจะเป็นปี 14T ครับตามด้วยปี 2016 ปีที่เขาย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง และในคลิปนี้ผมขอใช้ปี 2016 นะครับปีที่เขาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาที่กองหน้ากันบ้างครับคงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคริสเตียโนโรนัลโดครับแน่นอนว่าการมาของโรนัลโดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เป็นที่สนใจมากๆในเวลานั้นเลยทีเดียวครับคริสเตียโนโรนัลโดย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซบเรอัลมาดริดเมื่อปี 2009 ด้วยค่าตัวสูงถึง 80 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับและความเก่งกาจของแข้งชาวโปรตุเกสรายนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายเลยครับมีรางวัลการันตีบัลลงดอร์ถึง 4 สมัยเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นปีกซ้ายที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับส่วนในเกมปีที่แนะนำนะครับต้องบอกว่าโอ้โหมันเก่งทุกปีครับมันเก่งทุกปีจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆเนี่ยยิ่งปี top แพงๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่โคตรเก่งนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดยืนหน้าเป้าก็ได้ยืนปีกก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่นกันเลยทีเดียวครับและปีที่ผมจะใช้นี่ก็คือปี 2016 นั่นเองครับปีกซ้ายไปแล้วมาดูทางด้านปีกขวากันบ้างครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากแกเรตเบลนั่นเองครับเรียกได้ว่านี่คือปีกความเร็วสูงอีกคนนึงเลยนะครับไม่ทราบว่าสถิติของเขาเนี่ยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะแต่ทว่าต้องติด top อย่างแน่นอนครับคนนี้และแกเรตเบลครับย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์เข้ามาพังสถิติค่าตัวแพงที่สุดของโรนัลโดเมื่อปี 2013 ด้วยมูลค่าสูงถึง100 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 85.3 ล้านปอนด์นั่นเองครับและการเข้ามาของแกเรตเบลนะครับเรียกได้ว่ายังโชว์ฟอร์มสะเดากับราชันชุดขาวด้วยการซัดไปแล้วกว่า 54 ประตูเลยทีเดียวครับและนี่คือนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากป็อกบานั่นเองครับแกเรตเบลส่วนในเกม FIFA เลย 3 ปีที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือปี 16 EC ครับรองลงมาก็จะเป็นปี 16 ธรรมดานั่นเองครับตอนที่เขาอยู่เรอัลมาดริดนะฮะ patch หน้าก็ไม่ทราบว่าจะอัพหรือเปล่านะแต่ patch นี้ก็เรียกได้ว่าเบลนี่โหดมากๆเลยทีเดียวครับและปีที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คงจะเป็นปี 16 EC นี่แหละครับผมเพราะว่าถือว่าเบลปีนี้นะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับปีกสองข้างไปแล้วครับมาดูกองหน้าตัวเป้าของเรากันบ้างครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากเขาคนนี้ครับกอนซาโล อิกัวอินครับผมอิกัวอินเนี่ยหลังจากที่เขาระเบิดฟอร์มกับนาโปลีได้อีกครั้งครับก็ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของยูเวนตุสครับและก็สามารถดึงเขามาร่วมทีมได้ด้วยค่าตัวสูงถึง 75.3 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและนี่คือกองหน้าตัวเป้าที่เข้ามาพังสถิติของหลุยส์โซเลสที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์เมื่อปี 2014 นั่นเองครับส่วนในเกมครับปีที่แนะนำให้ใช้ก็คงจะเป็นปี 10 บอลโลกครับปี EC ปี 16 ครับได้หมดเลยครับ 3 ปีนี้แต่ว่าปีที่ดีที่สุดผมมองว่าคงจะเป็นปี 10 บอลโลกนั่นเองครับผมส่วนปีที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ก็คงจะเป็นปีที่เขาอยู่ยูเวนตุสนั่นเองครับไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะใช้แผนไหนในการเล่นทีมนี้ไปดูกันเลยครับนี่เลยครับ 4-1-2-3 หรือ 4-3-3 ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะใช้แผนนี้นะครับไปลองเล่นให้ดูกันดีกว่าครับว่าจะบันเทิงแค่ไหนครับสำหรับฟูลทีมที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการโลกฟุตบอลนะครับผมไปชมกันเลยมาเรายูเวนตุสนะฮะบุกจากขวาไปซ้ายครับโอเค เริ่มเขี่ยบอลมาก็ นี่แกเควินเดอะบอยฮะโอเคครับอ่านเกมขาดฮะ บุกเลยฮะจังหวะนี้ต้องสวนเลยครับผมแกเล็ตเบลแกเล็ตเบล นี่บอกเลยว่าความเร็วไม่เป็นสอง <laughs> ส่งบอลทีกูสยองเลยยัดแก้ มาลงล่างมีลูกชอครับลูกชอนี่โอ้โหดสัตว์ เข้าบอลทีฟาวเลยอ่ะลูกชอ โอ้ส่งสั้นฮะมา นี่ไงชอโอ้โหชอโชพาวอ่ะ มาครับอิโกอินนี่บอกเลยว่าช้านะ ฮาเมสจ่ายขึ้นมาจังหวะนี้ จะช้าไปไหนข้างล่างว่าง ยังไงบอลเล่โอ้ สะใจว่ะ เป็นโรนัลโดนะฮะ มาฮะมามันมาแล้วบีบโอ้โหวืดชิบหายโรนัลโดอย่า ลูกชอโอเคโอ้โหจอห์นสโตนโอเคฮะทันเวลาครับ อิโกอินอุ้ย โอ้ติดว่ะ โอเคดาวิดหลุยเอ้าไม่มงให้เขาอีกก็โอเค เอ้าโอ้เปิดมุมทีมีเสียวแน่นอนมาโอเคครับดาวิดหลุยโล่งๆเลยคนเดียว เคลียร์ก่อนเว้ย ไปเบลสวนแล้วกูอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยว้าเฮ้ยอะไรอะ วิดิช มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะโยนยาวไปฮะมา ลุ้นเอา <laughs> โอเคเบล ข้างล่างว่าง โยน โอเคครับมาฮะโรนัลโด ปั่นเบาๆโอ้ยติด กอนซาโลอิโกอินนะถูกที่ถูกเวลาก็เป็นอย่างนี้แหละเว้ย <laughs> มาวะ นี่ มาที่รูนี่โอ้โห โคตรรั่วเลยว่ะ เอาเวสมันดุดันเกินไปปะวะ บนว่าง มา บนว่าง เบลเบลโอ้ นิดเดียวอะ 2-1 ในครึ่งแรกครับมา ไป <laughs> หลอกควายสบายใจจังว่ะ โอ้โหมาไม่ปิดกูยิงโอ้โหชิบหาย บล็อกทันเฉย มาแล้วว่ะมันมาว่ะโยนมาดาวิดหลุยนี่ไง โอ้สูงใหญ่สูงยาวเขาดี มาว่ะมาว่ะ เอา ขอบคุณครับ <laughs> ไปครับกูเบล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  โอเค เบลเบลหลอกควายหนึ่งทีมาซ้ายอย่างนี้ยิงโอ้โห ติดได้ไงวะ อุ้ยจอห์นสโตนจอห์นสโตนเฮ้ยโอ้โหช้าช้าแต่ชัวร์ <laughs> ดีนะเขาหยุด บีบบีบโอ้โหบีบวืด อุ้ยโอ้โอ้จอห์นสโตน <laughs> แล้วจังหวะนี้โอ้โห <laughs> ดาวิดหลุยช่วยชีวิต สุดยอดเฮ้ย นี่ไงโอ้โหดาวิดหลุยช่วยชีวิตเป็นครั้งที่สอง บนว่าง ยังไงยิง บนว่าง มา แทงไปโอ้ย จะแทงอยู่แล้ว มาว่ะ มาว่ะเอ้ย <laughs> โอ้โหกองหลังโคตร high performance เลย โยน เอ้า จะโยนให้เบลน่ะเอ้าล้มอีกโอ้โหมาว่ะมาว่ะนาทีสุดท้ายว่ะโอ้โห กรรมการช่วยชีวิต โอ้ 2-1 ฮะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับฟูลทีมที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการลูกหนังโลกนะครับก็ขอบคุณ ข้อมูลนะฮะจากเว็บ 90 มิลแล้วก็วิกิพีเดียครับการซื้อขายนะสถิติอะไรก็เอามาจากตรงนั้นหมดเลยนะครับ <laughs> การจัดทีมครั้งนี้ก็อาจจะไม่ได้ตรงใจใครหลายคนนะครับเช่นบางปีทำไมไม่เอาปีท็อปมาก็ต้องบอกเลยว่างบประมาณเรามีจำกัดนะครับและ ID นี้ก็ไม่ใช่ ID ผมด้วยนะเป็น ID ของน้องภูมินะฮะที่สนับสนุนมาให้ทำกันก็น่าจะเอา ID นี้ทำอีกหลายๆทีมเลยนะถ้าหากว่าใครอยากให้จัดทีมแบบไหนนะฮะแนะนำกันมาได้ใต้คลิปกันเลยนะครับถ้าหากว่ามันพอทำได้นะครับเดี๋ยวจะจัดให้กันเลยทีเดียวครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดีบายครับ